สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย
ครับ
ชาวล็อกทั้งหลาย
กูร้อง
เฮ้ย กูอินดี้เว้ยเฮีย
มา
เฮ้ยหาอะไรดีวะ
อะไรของมึง มาเราไปหาหินกัน
ปะ เอาไปให้
อะไรของมึงเนี่ย
เสียม ไปให้ลวด
ไปเร็วๆ
ปะ
ไปเอาหินเอ้ยไปเอาไม้
<laughs> ไปเอาอีก
<laughs> เอาหิน หิน
เอาหินบอ
เอาหิน
เออ
เอาหาหิน
ปะ ไปเอาถ่านปะ
ไปมึงนะในไอรอนมึง
ไอรอนเฮียอะไร ไอ
ที่มึงหัว
ไอรอนอ
เออนี่ไงแร่เหล็ก
เออ มันจะเป็นอะไร
มึงมาดูครับ <coughs> ในเตาอบ
กูดูอยู่แล้วครับไอเฮีย
ดูในเตาอบนะครับกูจะทำอะไรให้ดู
เออนะครับ
โห
เออ
สวยไหมครับ
โอ้โคตรสวยครับ
เราเล่นครับ
เฮ้ยไอ้กูปวดขี้ โถส้วมอยู่ไหน
ส้วมอยู่นี่นี่ไง อ๋อ
โอ้ โอ้ยขี้
โอ้ยเข้าห้องน้ำก่อนอย่ามาแอบดู โอ้
เออจากนั้นก็
โอ้เสร็จละเสร็จละล้างน้ำล้างด้วยน้ำ ว่ายน้ำเล่นล้างขี้ไปด้วย
เออสบายจังเลย
โอ้
ขี้เสร็จแล้ว
โอเค เย้
เย่เฮีย
โอเค โอเคไหม
โอเค
เด็กๆจ้าอย่าเล่นพี่นะจ๊ะ
ทำไม
พี่ทำการเพาะปลูก
ขี้หมา
กล้วยบวชชี
เฮ้ยได้แล้ว
แห่งอาณาจักรเอสเปรสโซ่
ได้แล้วเฮ้ยได้แป้ง iron ingot แล้ว ได้ iron ingot แล้ว
รอดแล้วฮะ
ตัวเหี้ยนี้
อย่าเอาอย่าเอา
ทำไม
เอามา
เดี๋ยวเราสังหารคน
ต้องเป็นเท่านั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
ใครบอกให้มึงไปเล่น
เฮ้ยมาแล้วโอ้ย
เฮ้ย
โอเค
ถ้าเจอมันงอกหนึ่งอันให้ตีเอามาให้กูนะครับ
เฮ้ยบักธนูมาเหี้ย
ฮะ
ธนู ลุมตีมันเลย
ในตัวธนู
ตีมันเลย
แค่ตัวธนูอย่าไปกลัวอะไรมัน
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วโย
เฮียมึงทำอะไรมันเนี่ย มันจะฆ่ากูแล้ว
โย กัน
มึงทำอะไรมันอ่ะ
ฆ่ามันไง
ใช่เฮียอะไรตีวะแม่ง ทำไมมึงอินดี้ขนาดนี้
ใช่ ชาวล็อก เอ๊ะดูหน้าชาวล็อก F5 เฮ้ย
ฮะ
ไม่ล็อกไง เฮล็อก มึงจะเอาอะไรเนี่ย
วอล์ก
มึงเอาอะไร
เราไปนั้นกัน
ไปไหน
ไปตัดต้นไม้ไปหาอะไรของก่อน
โอ้กูหิวข้าวแล้ว จะกูหาทานให้เด้อ
มึงอยู่ข้าว ฮะ
เดี๋ยวหาทานให้
เอางี้กูหาของกินด้วย
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงจากมึงอ่ะ
ขี้
กู
โลโล
โหล บอสพูดตามกู
อะไร
บอส
อะไร
พูดตามกู
พูดว่า
บอส
อะไร
เอ้าพูดตามกูดิ
อะไร
เฮีย
เออ
มึงโง่
พูดว่า
บอส
อะไร
เอ้ากูบอกให้มึงพูดตามกู มันพูด
เออพูดว่าอะไร
มึงก็หาแกะช่วยกูดิ
ก็หางแกะช่วยกูดิ
ไม่หมายถึงให้มึงหาแกะช่วยกู
หาแกะช่วยกู
เฮียให้มึงพูดตามกู
เออ พูดว่า
กูเห็นเห็ดแล้วอ่ะ
กูเห็นเห็ดแล้วว่ะ
ไม่เห็นเลย เมื่อกินสูตรเด็ดของกูไหม
ไหน ไหน
อยากกินไหม
จะกิน
แป๊บนึงอีกกูทำให้ มันคือสตูเห็ด
เออแซ่บบ่
ไม่อร่อยอ่ะ มันขมๆต้องเติมน้ำตาลนิดนึง
กินแล้วขี้แตก กินแล้วขี้แตก
แตกบ้าง เฮ้ยไม้หายไปไหนหมด
ฮะ
ไม้หายไปไหนหมด
เออเหี้ยเอาไม้
มึงเอาไปไหน
กูไม่ได้ใช้เลย เออคลิปพอก่อนว่ะ
ทำไมวะ
5 นาที